สิ่งที่ชาวพม่ายอมไม่ได้คือการถูกย่ำยีพระศาสนา เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อสมัยอังกฤษมาปกครองพม่า ข้าหลวงอังกฤษได้แวะเยี่ยมชมเจดีย์ชเวดากองโดยไม่ยอมถอดรองเท้า ด้วยถืออำนาจว่าตนเป็นผู้ปกครอง แต่ชาวพม่าไม่ยอม ทางฝ่ายข้าหลวงก็ยังยืนยันความคิดเดิมของตัว เป็นเหตุให้ชาวพม่าจำนวนหมื่นกว่าคนพากันนอนคว่ำอยู่ตามบันไดที่จะเดินขึ้นสู่องค์พระเจดีย์ ตลอดจนลานเจดีย์ชเวดากองเต็มไปหมด ไม่เห็นพื้นที่เลย หากข้าหลวงอังกฤษจะขืนสวมรองเท้าขึ้นไปจริงๆ ต้องเหยียบร่างชาวบ้านพม่าไปก่อน ชาวพม่าถือว่าแม้ว่าประเทศของตนจะตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษ แต่สิ่งที่ชาวพม่ายอมไม่ได้คือการถูกย่ำยีพระพุทธศาสนา เพราะนั่นหมายถึงการย่ำยีหัวใจของชาวพุทธพม่า เรียกได้ว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้นเป็นเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ขององค์การรักษาพระพุทธศาสนา ด้วยการเอาชีวิตเป็นเดิมพันในแผ่นดินพม่า ทำให้ข้าหลวงและทหารอังกฤษยอมถอดรองเท้าเข้าวัดในประเทศพม่า ที่ชาวพม่าภูมิใจบอกเล่าเรื่องราวจากบรรพบุรุษ